เท่าไหร่ นิสิตจะติดตามสิ่งเหล่านี้ได้บน Facebook ได้เลย อันนี้ไม่ได้ไปแปะไว้บน wall เขา แต่เขาสามารถที่จะ access เข้ามาดูได้นะคะเอ่อก็จริงๆก็เดี๋ยวกลัวเกรงจะกินเวลาของท่านอื่นๆไป แต่ว่าลักษณะแบบนี้ก็อาจารย์ก็จะเห็นนะคะว่าในการเรียนการสอนมันไม่มีอะไรมากกว่านี้มากหรอกนะคะ แต่เราพยายามจะใช้พลังของการที่มันเป็นโซเชียลอินเทอร์เน็ตอ่าขอโทษค่ะโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อที่นักเรียนก็มีชีวิตอยู่บน Facebook อยู่แล้ว เห็น announcement ว่าวันนี้เข้าเรียนเร็วหน่อยนะ เพราะว่าจะสอนเยอะขึ้น หรือมีการติวนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือวันนี้ย้ายห้องเรียนอาจารย์โพสต์วันนี้เขาเห็นได้รวดเร็วนะคะ หรือว่าคะแนนสามารถเห็นได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดมีการตรวจการบ้านเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะ notify เขาได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ความพยายามของอาจารย์อติวงศ์แต่ว่าดิฉันเป็นคนโฆษณานะคะ ก็เป็นเป็นความพยายามที่จะนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน เพื่อให้หวังว่าจะสะดวกขึ้นนะคะแล้วมาถึงตรงนี้อยากถามนิดนึงอะค่ะ อาจารย์สนใจไหมคะ มีมีกี่ท่านคะสนใจอยากใช้มีไหมคะ สนใจใช่ไหมคะ อาจารย์อาจารย์คิดว่าสมมติเราเปิดติว ไม่ต้องติวคือเปิดแบบเนื่องจากเทอมเอ้ยอาทิตย์หน้าเราก็จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอาจารย์สนใจจะใช้เนี่ยอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยคิดว่าประมาณ ห้านาที มันก็เปิดวิชาใหม่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้อาจารย์อาจจะยังไม่มี เอ่ออีเมลของนิสิตก็ไม่เป็นไร อาจจะ walk through อาจารย์ เช่นอาจารย์มี syllabus แล้ว จะเอามาลงยังไง หรือมี materials บางอันอยากจะเอามาลงทำให้ดูได้นะคะ ถ้ามีหลายท่านสนใจคิดว่า อาจารย์อติวงศ์ก็ยินดีอยู่แล้วนะคะ
ก็จริงๆแล้วตอนตอนนี้ที่ทดลองก็มีผู้กล้าหาญที่ที่ขออาสาสมัครกันที่คุ้นๆกันเองขอช่วยหน่อยช่วยหน่อยลองใช้ให้หน่อยอะไรเงี้ยก็มีใช้มากน้อยตามเลเวลไปนะครับก็จะมีผมกับอาจารย์โปรดปรานเนี่ยที่จะใช้เยอะหน่อยแต่ก็จะมีอาจารย์อีกอีกหลายๆท่านซึ่งอย่างน้อยก็ได้โพสต์ ตัว document ตัวอะไรเริ่มเริ่มใช้นะครับ ก็ก็มีจำนวนหนึ่งพอสมควรแต่ว่าก็ อย่างที่เห็นว่าคือคือตรงนี้ก็ได้รับความกรุณาจากจากโครงการจากทางทางผอ.ประภัยพิษนะครับก็ก็ก็ทำไปแต่ยังไงผมก็ทำอยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าถ้าทำแล้วมีคำแนะนำมีมีโอกาสที่จะเผยแพร่คนอื่นได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ขึ้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็คือคือคือทำไปเรื่อยๆถามว่าโปรแกรมนี้เสร็จสมบูรณ์ไหมก็คงจะสมบูรณ์ตาม requirement ที่คิดว่ามันมันจะทำให้ใช้การได้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้งานอดิเรกก็คือเติมไอ้นู่นนิดเติมไอ้นี่หน่อยดาวเว็บไซต์ลงไปบ้างตอนดึกๆเพื่อที่จะจะใส่ฟีเจอร์ใหม่อะไรเงี้ยครับแก้ usability ต่างๆนะครับถ้าคนใช้จริงลองสังเกตดูมันจะมีบางครั้งซึ่งกดไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้จะกลับยังไงอันนั้นก็เป็นข้อบกพร่องพอเจอก็ก็ก็จะแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ฝากไว้ค่ะอาจารย์ ถ้าเอ่อคิดคิดว่าเราคงถ้าถ้าดูว่ามีการตอบรับที่ดีเนี่ยค่ะ เราคงเดี๋ยวจะเซตวันวันแล้วก็อาจจะเรียนเชิญ อาจารย์ที่สนใจมาลองใช้กันดูดีไหมคะ เพราะว่าอันค่ะ เชิญเชิญค่ะผอ.
เรากำลังคิดเหมือนกันนะว่าจะเรียนเชิญอาจารย์สุริวงศ์ไปประชาสัมพันธ์ โปรแกรมนี้นะคะ อยากจะเรียนถามว่าผลการตอบรับจากนิสิตเป็นไงบ้างเป็นที่ฮือฮาและเป็นที่สนใจมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มี react กันเป็นยังไง
อ๋อ ก็ในฐานะผู้ใช้แล้วกันนะคะ แย่งตอบอีก
เอาเลยผู้ใช้เลยครับ
<laughs> ผู้เนื่องจากเป็นผู้ใช้แบบเข้มแข็งมาก แล้วก็เทอมแรกเนี่ยค่ะ พอดีนิสิตเยอะมาก ทั้งสองวิชา ก็สะดวกมาก เพราะว่าเขาเถียงไม่ได้ว่าเขาส่งงานเมื่อไหร่ แล้วเขาดูกันได้เองว่าใครส่งมาแล้วบ้าง มันก็เลยเหมือนเป็นตัว drive ให้เขาส่งการบ้านเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราทวงได้ตลอดเวลา คือข้อดีของเราคือเข้าไปเนี่ย สมมติ assignment ที่หนึ่งสองสามมันมันตรวจสอบได้เลย มันหายไปไหนไม่รู้นะก็มันตรวจสอบได้เลยว่า อันนี้นักเรียนส่งมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ใครยังไม่ส่งบ้าง ใครส่งคนแรกคนที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสำหรับอาจารย์เองก็สะดวกมาก ไม่ต้องไปหาหลายที่ นั่นก็นิสิตเองก็เลยเหมือนกับ เอ่อ มันเหมือนคลาสพาไปอะค่ะ พอเพื่อนใช้เยอะๆเนี่ย ยังไงมันก็ต้องใช้ แล้วเขาก็เริ่มชิน เพราะว่ามันมันต้องใช้เสมออะค่ะ แล้วก็เข้าไปเห็นอยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็น ไม่ตอนแรกๆก็ฮือฮา แต่ตอนหลังๆมันคือใช้เป็นธรรมชาติไปเลยอะค่ะ อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะเรื่องผู้ใช้
ก็ ในในส่วนของของที่ผมใช้อะนะครับก็ไอ ความฮือฮาหรือเปล่าเนี่ยเนื่องจากเป็นคลาสใหญ่ผมก็ก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้รับตัว feedback ในเรื่องความฮือฮามากแต่ feedback เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของของ นักเรียนบางทีเนื่องจากว่าเราเราลองของใหม่ไปผูกกับตัว Account Facebook มันมีความซับซ้อนมีความลึกลับอยู่อยู่พอสมควรแม้แต่คนที่ใช้เองเนี่ยเช่นถ้าถามมันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับถ้าถามเราตอนนี้คนที่ใช้ Facebook ถามว่า จะ regis- จะบอกอาจารย์แล้วล่ะว่าเราอะลงคอร์สนี้จะให้อีเมลว่าอะไรกับอาจารย์ ใช่ไหมครับอีเมลอันไหนล่ะที่มันติดกับ Facebook อยู่หรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ซึ่งซึ่ง ที่พูดนี้ไม่ได้เป็นข้อดีของระบบเลยแต่เป็นข้อข้อ feedback ที่ที่ที่ได้รับในการที่ว่าปัญหาที่มันยังเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้ บอกว่าถ้าเราจะต้องแก้นี้เนี่ยนะครับผมก็ก็ปรับระบบให้คล้ายๆกับว่าถ้านักเรียนมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ submit ปัญหาเข้ามาผมก็จะมีหน้าแอดมินซึ่งสามารถเข้าไปดูได้เขาไม่ต้องจำอีเมลของเขาหรอกว่ามันเป็นอะไรแต่ในเมื่อเขา login Facebook แล้วแล้วเขา submit ปัญหามาแล้วเขาลงวิชาไหนเนี่ยผมสามารถดูแล้วก็จัดการให้เขาอย่างเงี้ยครับก็ก็ เป็นเป็น feedback ในแง่แง่ของสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆก็คือ ผมได้ลองใช้เนี่ยการการคล้ายๆกับว่าพองานตรวจเสร็จแล้วหรือคะแนนออกแล้วหรือต่างๆเนี่ยผมได้ลองใช้ใช้ส่วนของการที่เป็น wall post นะครับลงไปยัง ตัวนักเรียนเนี่ยก็ การตอบรับก็ ไม่ได้เรียกว่าฮือฮาแต่ว่านักเรียน acknowledge รับทราบเรารู้ว่ามันถึงประมาณนั้นนะครับ
เมื่อกี้มีคำถามไหมคะ
ในใน Blackboard เนี่ยนะคะก็ พยายามที่จะมาลิงก์กับ Facebook หรือไงเนี่ยค่ะตอนนี้เรายังไงก็ตามเนี่ยเราก็คงต้องใช้ Blackboard เหมือนเดิมอะค่ะเพราะเนื่องจากว่าเอ่อมันเป็น Facility ที่ที่ทางมหามหาวิทยาลัยให้อะนะคะ ทำยังไงที่ที่เราจะเอ่อมีการลิงก์กันไปลิงก์กันมาหรือว่าจะทำให้เด็กปวดหัวยิ่งขึ้นหรือเปล่าหรือว่าต้องเลือกเลยว่าต้องใช้อันนี้ก็ใช้อันนี้ไปเลยหรือว่าใช้ก็คือไม่ต้องใช้ Blackboard หรือยังไงดีคะ อยากขอความคิดเห็นนะคะ
ถ้า จริงๆแล้วเอ่ออยากเสนอว่าเป็นเป็นทางเลือกค่ะ คือว่า Blackboard เนี่ยเป็นทางเลือกที่จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบ เพราะว่ามีทุกอย่างมีฟีเจอร์ทุกอย่างแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นซอฟต์แวร์ที่มีใช้มานานแล้ว แล้วเราก็ต้องเสียตังค์ซื้อในราคาแพงอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คงเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกเล็ก ๆ ที่มองว่าอาจจะใช้สะดวกสบาย แต่ว่าถ้าใช้สองที่เนี่ยก็คงยุ่งเหมือนกัน แน่นอนครับขอก็ตอบโดยโดยตรงไปตรงมานะคะว่าอาจารย์ก็ต้อง maintain ทั้งสองสองฝั่ง คือข้อมูลที่อยู่บน Blackboard ก็อันหนึ่งกับบน Facebook ก็มันก็คงจะคนละที่กันแน่นอนนะคะเอ่อข้อณจุดนี้เนี่ยคิดว่า ในในส่วนของเราก็คงเป็นเป็นเป็นทางเลือกหรือเป็นทางเสริม เช่น สมมติว่า Blackboard เนี่ยอาจารย์อาจจะไม่ได้ announce หรือโพสให้เด็กทราบได้สะดวก อาจารย์อาจจะมาใช้ announcement บนนี้แทนก็ได้นะคะ ก็ ก็เรียกว่าเป็นในลักษณะนั้นนะคะ เป็นทางเลือก
เดี๋ยวขอขอขอเสริมเรื่องการใช้กับ Blackboard นิดนึงนะครับ ก็จริงๆเนี่ย ไอเดียของการที่บอกว่าเราอยากที่จะให้นักเรียนใช้ Account Facebook ของเขาในการที่ว่าให้สังคม รอบตัวของเขาเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการสอนด้วย สิ่งที่เขาต้องต้องมาทำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นี้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ จะคือคือถ้าเรียนตามตรงจะไปลิงก์กับ Blackboard เนี่ยก็คง เป็นทางเลือกเป็นทางเลือกถ้า ทาง License ของ Blackboard สามารถทำได้ทาง policy ของที่มันเกินจากคณะเราไปแล้วเกินจากจากอาจารย์คนหนึ่งไปแล้วเนี่ยเขาจะยอมเปิดให้ทำไหม ถ้าเปิดแล้วการ support การประกันต่างๆ หรือว่าการ จ่ายค่า license มันจะเปลี่ยนไปไหม ปัญหาที่เกิดขึ้น การที่เป็น commercial response ทางนั้นเนี่ยเขาจะจะ response กลับมาได้ไหมนะครับ ดังนั้นทางเทคนิค ทางเทคนิคเนี่ยก็คิดว่าน่ามีทางแต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย ลิงก์กับ Product อย่าง Blackboard เนี่ยไม่น่าจะเป็นทางเลือกที่ที่ที่สวยงามนักนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจาก อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่คนอื่นจะมาใช้ แต่ว่าเหตุผลของตัวเองก็คือว่าไม่มีความสุขกับการใช้ Blackboard ด้วยความที่ว่า interface มัน ไม่สวยใช้ยากต้องกดตรงนั้นตรงนี้เราอยากจะ ทำสิ่งที่ที่เราคิดว่าเราเป็นคนสอนคนหนึ่งอ่ะถ้ากดอย่างนี้แล้วมันง่ายอ่ะถ้ากรอกคะแนนอย่างนี้แล้วมันง่ายนะครับ ก็ในในในมุมของของคนที่ทำคอมพิวเตอร์คนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยน่าจะทำได้ไม่เห็น อาจจะใช้เวลาทำใช้ความท้าทายในการทำก็ทำขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ในการ adopt ใช้คงจะต้องต้อง ต้องผมพูดตามตรงการ adopt ใช้ผมก็ไม่มีไอเดียเหมือนกันคงจะต้องปรึกษาทางทางผู้บริหารด้วยแล้วก็ก็ ประชาชนประชาคมชาววิศวะชาวจุฬาด้วยนะครับ เชิญครับอาจารย์
ผมขอถามคือผม ผมคือกลัวว่ามันมีหลายระบบมากเลยเลยไม่ทราบว่าอันไหน official ใช่ไหมครับเดี๋ยวมีปัญหาว่านักเรียนบอกส่งกันบ้านแล้วไม่ส่งยังไง และ assume ว่านักเรียนต้องมีคอมพิวเตอร์ทุกคนใช่ไหมครับถึงใช้อย่างนี้ได้ ต้องมีอินเทอร์เน็ต access ตลอดเวลาอะไรต่างๆคือมันผมว่ามันก็ดีแต่ว่าเราผมว่าเราต้อง
ครับผม
ชัดเจนว่ามัน official อย่างไรมาก
ครับก็ณวันนี้เลย Official คงเป็น Blackboard นะครับอันนี้นี่คือส่วนตัวจริงๆนะครับส่วนตัวนะครับวันนี้ก็คือคือถือโอกาสมาแชร์เอ่อเป็นเหมือนกับเครื่องมือในการสอนที่ใช้ส่วนตัว อันหนึ่งให้กับให้กับ ทางพวกเราทราบนะครับแต่ว่า Official ยังไงก็ Blackboard Official จะเปลี่ยนไปนี่คงเกินเกินเรื่องของของที่ผมจะทำอะไรได้นะครับ
ก็อยากเรียนเสริมว่าเป็นทางเลือกจริงค่ะอาจารย์ เช่นอาจารย์หลายท่านอาจจะใช้ให้อาจจะใช้วิธีการให้นิสิตส่งอีเมลมาเป็นการบ้านนะคะทำการบ้านแล้วส่งอีเมลมา ส่งอีเมลมามันก็จะมาแจมอยู่ในบล็อกใน box เราเต็มเลย แล้วอาจารย์ก็ต้องไปหาวิชาไหนเป็นวิชาไหน หรือไปเปิดอีเมลประจำวิชา หรือไปใช้ในใน Blackboard อันนี้ก็เหมือนกับเป็นทางเลือกว่าอ่ะงั้นมันส่งบนนี้นะ เราตรวจบนนี้นะ ก็เป็นเป็น แนวทางอีกอันที่นำมาใช้ได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์เห็นลักษณะของไอ้ดีไซน์ที่อาจารย์ทำมันมันมีความยุ่งยากยังไงบ้างเปล่าคะเพราะปกติแล้วใน Blackboard เนี่ยมันมันจะเป็น template ที่สำเร็จรูปมาแล้วแต่อันนี้ก็คือเราต้องดีไซน์เองใช่ไหมคะ
อ๋อ
ในตัวอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ ก็มันมันมันก็คือจะสำเร็จมาแล้วครับทุกวิชาจะหน้าตา แบบนี้หมดนะครับ
ในในตัว
เอ่อ
Facebook เองหรือว่าอาจารย์มาดีไซน์เองคะ
เอ่อก็คือคือคือสมมุติเปรียบเสมือนว่าตรงผมทำเนี่ยผมก็เหมือนคนขาย Blackboard ผมก็จะทำ template ทำอะไรไว้เรียบร้อยถูกไหมครับแต่ทีนี้อาจารย์คนหนึ่งที่จะใช้ Blackboard เนี่ยก็เป็นลูกค้าที่ใช้ Blackboard มันก็จะมีมี คือหน้าที่เป็นผู้ใช้อย่างเดียวไม่ต้องดีไซน์นะครับก็คือใช้ตามฟีเจอร์ที่ที่ระบบมีครับ แต่จริงอีกอีกขอขออนุญาตนะครับที่อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือได้คุยกับอาจารย์ภาคคอมหลายท่านแบบปัญหาอันหนึ่งไม่เชิงว่าปัญหาหรอกเนื่องจากว่าเอ่อ มันเป็นสิ่งที่สมมติอยู่ในมือเราแล้วพอเราเจอว่ามันน่าจะทำได้ทำนั่นทำนี่ได้ถ้าไปถามพูดตรงๆถามอาจารย์ภาคคอมดูเนี่ยสี่สิบคนน่าจะมีระบบ แอล เอ็ม เอส หรือระบบที่เขาใช้เองเนี่ยแตกต่างกันเป็นสิบ แล้วแต่ว่าเขาอยากใช้อะไรอ่ะบางคนก็ใช้ Blackboard สะดวกดีบางคนบอกว่าผมทำเองดีกว่าอย่างผมก็เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าผมอยากลองไอเดียนี้ผมอยากลองทำเองแล้วก็มา experiment ลองใช้ในในสิ่งที่ที่ที่เราสอนอยู่นะครับอันหนึ่งที่ที่เราได้คุยกันกับกับ อย่างอย่างท่านอาจารย์เกริกซึ่งเป็นคน active มากในการที่จะทำเครื่องมือพวกนี้เนี่ยก็คือว่าอืม ระบบอะไรก็ตามที่เราต้องใช้เนี่ยมันจะซ้ำรอย Blackboard ไม่ได้คือความปิดของมัน ต้อง open ได้ หมายความว่าถ้าเราออกแบบสิ่งพวกนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์เกริกว่าต้องเตรียมช่องทางเปิดไว้หมายความว่า ระดับ User ธรรมดาเนี่ยใช้ตามฟีเจอร์ได้ แต่ถ้าระดับ Super User ที่ต้องการ Functionality เพิ่ม ต้องการสิ่งที่เขามีไปลิงก์กับเว็บไซต์ข้างนอกไปลิงก์กับระบบฐานข้อมูลของเขาเพิ่ม เราก็จะต้องออกแบบเตรียม ไม่ใช่ออกแบบเตรียมหรอก support ตรงนั้นอาจจะคุยกันด้วย service หรืออะไรก็ตาม ซึ่งซึ่งตรงนี้ในส่วนของเล่นชิ้นนี้ของผมเองเนี่ยผมรองรับตรงนั้นไว้นะครับทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งพวกนี้มันจะเกิดได้ในใน Product อื่นที่เป็น Commercial มากน้อยแค่ไหนครับ
เนี่ย
เชิญอาจารย์ครับ
ขออนุญาต
สุดท้ายนะ
เรียนถามสองข้อนะคะ ข้อแรกเนี่ยคือคือมองว่า ตอนนี้ยังไม่พูดว่า Official หรือไม่ Official แต่ดูเรื่องของการทำให้อาจารย์ทำงานง่ายขึ้นเนี่ยก็ดูว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ แต่ทีนี้กรณีที่เป็นเคสตรงนี้เนี่ยยังเป็นรายวิชาที่อยู่ในภาค ก็จะสามารถ control ตัว audience หรือตัวนักเรียน จะเรียนถามข้อที่หนึ่งว่ากรณีที่เรา เอ่อยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นไปได้หรือไม่ กรณีที่มันเป็นรายวิชาที่เป็นการศึกษาทั่วไป หรือเป็นรายวิชาที่เราให้บริการข้างนอก ในกรณีเช่นนี้เนี่ย ข้อได้เปรียบในการใช้ CourseVille อะค่ะที่ที่เห็นง่ายๆก็คือการรับงานส่งงาน แล้วก็ความโปร่งใสของการให้คะแนนใช่ไหมคะ แต่ไม่แน่ใจว่าการ support เรื่องของ privacy บางอย่างอะค่ะ เพราะว่าเมื่อเมื่อมันหลุดออกไปข้างนอก ที่อาจารย์บอกว่าจริงๆ อยากให้ ตรงข้ามกับ Blackboard ที่มีการ control ตรงนี้เนี่ยมันมันจะมีลักษณะที่มันมีทั้ง material มีลักษณะของการให้คะแนนนะคะ ตรงนี้อยากทราบว่า อย่างง่ายๆเลยถ้ามีเด็กที่เก่งมากๆอ่ะเขาเข้ามาแก้คะแนนหรือแก้เวลาได้ไหม อันนี้เป็นคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนคำถามข้อที่สองเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่า เมื่อเรา สมมุตินะคะสมมุติว่าเรามีการทำไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะ Official หรือไม่ Official มันมีลักษณะที่ สามารถ modify เพิ่มเติมได้ อีกขนาดไหนอะค่ะ เพราะว่าลักษณะของการเรียนการสอนหรือ teaching method เนี่ย ที่จะมาปรับใช้กับลักษณะตัว CourseVille เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นแค่สองทางอะค่ะ ตรงนี้ก็อยากทราบความเห็นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ข้อแรกเรื่อง privacy ถูกไหมครับ ก็จริงๆ ผมเรียนให้ทราบก่อนที่บอกว่าการ Open ของ Blackboard เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเรื่อง Open เรื่อง Content นะครับ ความ close ของมันเนี่ยคือหมายความว่ามันไม่ยอมให้ระบบอื่นเนี่ยมามาแชร์ข้อมูลไปได้ หมายความว่าข้อมูลที่อยู่ใน Blackboard ก็ต้องอยู่ใน Blackboard ตลอดกาลเราไม่สามารถที่จะมีระบบอื่นมามา มาดึงขึ้นไปได้นะครับทีนี้คำถามว่าถ้ามัน Open สู่ Public เนี่ย คือคือ ทั้งสองระบบนี้ Open สู่ Public เขาสามารถที่จะมีมีเข้าผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามาเจอยังระบบเราได้ถูกไหมครับแต่ว่าด่านที่เราใช้เช็คเนี่ยก็คือ ถ้าเราเรายังไม่พูดถึงเข้าข้างหลังก่อนเราพูดถึงคนที่ใช้กันแฟร์ๆเนี่ยนะครับด่านที่ที่เขาใช้เสมอในระบบพวกนี้ก็คือการยืนยันตัวตนนะครับจะเป็นระบบ Blackboard หรือระบบที่ที่เป็น CourseVille ตัวนี้ยังไงก็ใช้หลักการเดียวกันคือมันเช็คเช็คในเบราว์เซอร์ว่าเราได้ยืนยันตัวตนไว้ไหมถ้ามัน expire แล้วเราก็ต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับ สิ่งที่แตกต่างกันเรื่องยืนยันตัวตนเนี่ยก็คือว่า Blackboard เนี่ยอิง Account ไอ ที จุฬา ก็คงขึ้นอยู่กับ policy การ generate user ให้เช่นสมมุติว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจุฬาเลยสมมุติเราไปสอนวิชาหนึ่งซึ่งเราอยากจะให้ให้คนอื่นที่ที่อยากเข้าได้เนี่ย ไม่มีทางเข้า Blackboard ได้เพราะว่าไม่รู้จะให้ใช้เหตุผลอะไรไปยืนยันว่าว่าจะมี Account ไอ ที ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้ Account Facebook นั่นหมายความว่าทุกคนก็ใช้ได้ แต่ข้อ drawback ของมันหนึ่งก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า Facebook Account นี้คือนักเรียนคนไหนอันนั้นนะคือสิ่งที่เราจะต้องสำรวจในคลาสเรา นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัว Login เนี่ยตัวนี้น่าจะได้เปรียบอยู่เรื่องความ Open นะครับ เรื่อง Privacy สำหรับคนที่เข้าข้างหลังเนี่ย อันนี้คงจะต้องเป็นเรื่องทางเทคนิคแล้วซึ่งซึ่ง โดยทั่วๆไปเครื่องมือที่ใช้กับเทคนิคถ้าถ้าถ้าเราทำนะครับผมก็ไม่เคลมว่าสิ่งที่ผมทำจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ด้วยด้วยด้วยมาตรฐานด้วยอะไรการการใช้งานการเขียนโปรแกรมตามประสบการณ์แล้วก็น่าจะปลอดภัยพอสมควรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าระบบตัวนี้ไป host อยู่ที่ไหนด้วยนะครับ เหมือนกับเว็บไซต์ทั่วๆไปเว็บไซต์ของภาคเว็บไซต์ของคณะ เราเขียนมาดีแค่ไหนปรากฏว่าแอดมินไปเอา password ไปแปะไว้ที่หน้าบ้านก็ใครหวังไม่ดีก็เข้ามาแก้ได้อันนั้นนั้นคงเป็นเรื่องของคนที่ดูแล infrastructure ให้เรานะครับส่วนของเรื่องตัวโปรแกรมเองเนี่ยมันไม่ได้ลึกพอที่จะเปิดช่องให้ผู้ไม่หวังดีเนี่ยเข้าลงลึกได้เนี่ยไม่ได้นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือ อ๋อการพัฒนานะครับอย่าง การพัฒนาตรงนี้ผมผมผมมองในระดับของ super user คนที่สามารถเขียนโปรแกรมเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่าเรื่องของการคุยกับอาจารย์ในภาคแล้วบอกว่าแต่ละคนเขาก็อยากได้ฟีเจอร์นี้ได้ฟีเจอร์นั้นระบบเขาตอนนี้เป็นลูกรักของเขาทำนั่นได้ทำนี้ได้ ถ้าจะมาคุยกันเพื่อรวมกันใช้อย่างหนึ่งเนี่ย ก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยต้องสามารถเอามาใช้กับระบบนี้ได้นะครับซึ่งการออกแบบตรงนี้ก็ก็ได้ออกแบบไปแล้วนะครับคือ ตาม ตามณวันนี้ก่อน ณวันนี้ที่มันเป็นนะครับ หมายความว่าข้อมูลต่างๆที่สามที่เป็น Public สามารถเอาได้จากตรงนี้นะครับ ถ้าอีกคนหนึ่งสามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ตกลง คือคือมีมี standard ที่ตกลงไว้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นเว็บไซต์เขาเองหรืออะไรก็ตามเนี่ยอัปโหลดที่เดียว สามารถที่จะดึงไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าอันที่ที่ที่ plan ไว้แต่ยังไม่ได้อยู่ในใน scope ตอนนี้ แต่ว่าว่าคงทำแน่ ๆ ก็คือการที่ super user เนี่ยสามารถที่จะ add เมนูเพิ่มได้ อย่างตอนนี้เรามีมี Home มี Assignment มีอะไรต่างๆ ซึ่งค่อนข้าง fix นะครับ ต่อไปก็คือจะให้เขา add เพิ่มได้ ทีนี้ content ในหน้าที่เขา add เพิ่มเนี่ยอยากทำอะไรก็ได้ แต่เขาต้องไป host server ของเขาเอง แต่มันสามารถดึงขึ้นมาปรากฏอยู่อยู่เปรียบเสมือนว่าอยู่ใน CourseVille เหมือนกันได้นะครับอันแต่นี้เป็นอนาคตนะครับ เช่นสมมุติว่าอาจารย์โปรดปรานมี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 หน้าเว็บพิเศษอันหนึ่งซึ่งเอาไว้สำหรับสุ่มเรียกนักเรียนในคลาสอ่าก็สามารถที่จะ add ไปไปสร้างนั้นไว้ที่เว็บไซต์ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าเอาตัวหน้าจอของเออตรงนั้นเนี่ยสามารถรวมเข้ามาที่ CourseVille นี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเป็น step ซึ่งวางแผนเอาไว้แล้วนะครับแต่แต่ยังไม่ได้ทำครับ